สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรครับมันไม่เหมือน Daily Vlog ปกตินะครับแล้วก็ผมจะไม่ค่อยคุยนะครับผมจะเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าชอบดู Daily Vlog ก็ข้ามวันนี้ไปเลยครับผมเพราะว่าผมจะเล่น <laughs> พูดมา3รอบ NBA 2016 นะครับผมจะเล่นประมาณสัก คิดว่าสัก10 นาทีนะครับแล้วก็ จบนะครับโอเค ตอนนี้โหลดอยู่มั้ง ก็ทุ่มหนึ่ง โอเคเราจะเล่น Black Top นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับสายตามันยาวมากนะครับ 5 ต่อ 5 นะครับ ผมมีแค่อันนี้ครับ Rooftop นะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่ผมอยากแนะนำนะครับ Free Agent นะครับไปดูนะครับมีใครบ้างนะครับมี Michael Jordan มี Shaquille O'Neal Scottie Pippen นะครับแล้วก็มีมาโลนนะครับมาโลนมันอยู่ที่สมัยก่อนอยู่ที่ยูทาห์แจ๊สนะครับ แล้วก็โคบี้ครับโคบี้ ULA Laker นะครับ ทำไมมันไม่ไปนะ LA Los Angeles Lakers นะครับ นี่ครับโคบี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องเลือกคนที่เล่นต่อผมถัดมา Orlando Magic ไม่เอา ผมเอางี้ดีกว่าครับผมจะเอาแค่ center นะครับ center <laughs> แข่งกับ center อย่างเดียวนะครับเอา center ออกมานะครับ มี center อีกนะครับโอเคต่อ มี center ไหม มี center นะครับ เอา center ไป เอา center ไปอ่ะ center ครบแล้วครับผม โอเค เรามาเล่นกันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือผมต้อง เอาเสียงเพลงออกนะครับ ไหนวะนี่ป่ะ นี่ครับ พอเดี๋ยวกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมโอเคเราพร้อมแล้ว หูฟังพร้อมแล้ว Let's go ไมเคิลจอร์แดนครับชาคิวส่งให้อ้าวหลุดมือไปแล้วครับ ว้า
Corner, corner, corner.
โอ้ไม่ทันนะครับไม่ทันออกไปแล้วครับ เอาเร็วๆ
Oh, mouse in the house. Take them.
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อ ลูกเรานะครับ ไมเคิลจอร์แดนส่งให้มาโลน โคบี้ยิงเลย อ้าวเชดเคไม่เข้านะครับ เอากลับ เอาลุดเอา ชิบหายแล้วมึงโอ้ย โอ้ 1-0นะครับ
Watch left, watch left.
โคบี้ไบรอันโคบี้ไบรอัน
That's all you.
อ้าวชิบหายแล้ว โอเคอ้าวบล็อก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 โอ้โห 2-1นะครับ ชาคีโอนิล
Oh, you got him. Oh, go through, go through.
ทำไมมันไม่ชูดวะ อ๋อ
Come on, y'all, come on.
ผมกดปุ่มผิดนะครับ
I got him, I got him. Down low, down low.
โอ้โห ไม่ถึงด้วย
Shoot that. Oh, there you go, baby. There you go. Oh, back on top, back on top. Back on top. There you go.
ออกครับลูก เฮ้ยแต่ดูอันนี้น่าจะดีกว่านะครับ ชัดกว่า
Come back at you. What's up? What's up? Oh! Oh, come on, yeah, shoot that.
หน้าจอดีกว่าครับ <laughs> จอที่อัดอยู่นะครับ ชัดกว่า ใหญ่กว่าด้วยครับ ผ่านไป6 นาทีแล้วนะครับ หน้าจอ center มันเป็นคนที่ขยับช้ามากนะครับเอาบล็อกได้แล้วครับเอาบล็อกอีกบล็อกอีกบล็อกอีก โอเคดีมาก เอาลุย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  เอา3แต้มไหม เอา3แต้มดีกว่าครับ
Oh, there you go.
ไมเคิลจอร์แดน
What you got? What you got? Kick it out, kick it out. Swing that, swing that.
เอาชิบหายละ
JaVale McGee.
จะโบเมื่อกี้ 3-3 แล้วนะครับ จอร์แดน ไป
ISO.
เอาลุย ให้ไวให้ไวให้ไวให้มันไว
Get him. Yo, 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 I got him. Cut. Move, come on.
ไหนวะสติลโอเคดีมากโอ้ยไม่ทัน
Got your left. Hey, give him that.
เก็บได้แล้วครับลูก โอนิวโอนิวโอนิว โชคิวโอนิวโชคิวโอนิวอ้าวหลุดมืออีกเอาแย่งกลับมาได้ครับ ไมเคิลจอร์แดน นำแล้วครับ 5-3 แล้วนะครับ เอาละว่างแล้วครับสวยแล้วครับ ให้มันไวให้มันไว ส่ง ชาร์จชาร์จชาร์จชาคิว ชาคิว อ้าวตายละ นั่นไงดีมากบล็อกไปแล้วครับโคบี้รับมาแล้วครับ ส่งให้สกอตตี้พิปเป้นสกอตตี้พิปเป้นดัง ไม่ดังนะครับไม่เข้าอีกต่างหากนะครับ <laughs> เอาชาคิว แย่งมาได้ครับ เรียบร้อย
Shaquille O'Neal.
ชาคิวนี่
Oh, man up, man up. No threes.
อ้าวหลุดอ้าวการ์ดนี่การ์ดครับ ดีมากดีมาก ฟาวฟาวฟาว ไมเคิลจอร์แดนนะครับตอนนี้ผมขยับไมเคิลจอร์แดนอยู่นะครับ โอนิวแล้วครับโอนิว เอาหลุดมือหลุดมือเอา การ์ดเลยการ์ดเลย โอ้โหเรียบร้อย โคบี้โคบี้เอาข้างหลังระวัง โอนิว ชาคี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 ดังไม่ได้ครับดังไม่ได้ครับ กลับเข้าไป พี่เป้น3แต้มเข้าไหมไม่เข้านะครับ เอาละ โอเคบล็อกไปเลย มาโลน โอ้ไม่ได้ครับ เร็วมากแล้วพวกนี้ ยิงยิงยิง โอ้โหไม่เข้าอีกนะเอ้ามึงไม่ยิงวะไอ้ห่า <laughs> เอาแล้วครับ ตายละตายละ โอ้ว้าว5-6ไหม ต้อง3แต้มไปก่อนนะครับ สกอตตี้พิเป้น
Scottie Pippen.
สกอตตี้พิเพนพิเพนพิเพน อ้าวเก็บมาได้ครับส่งโคบี้โคบี้ โคบี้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  เอาเลี้ยงไปเลี้ยงไปโคบี้เลี้ยงไปอ้าวมึง <laughs> อ้าวตายแล้วครับเรียบร้อยดังอีกแล้วครับ โดนดังตลอดนะครับ ฟาวฟาวฟาว ใครฟาว โคบี้ส่งแล้วก็ยิงเลยนะ พูดเล่นครับ โอ้โหมาโลนนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ3แต้ม ออกออกออกลูกออกลูกออก นั่นไงลูกออกนะครับ ไปไป โคบี้ ฟาว ฟาวนะครับฟาว10 นาทีแล้วนี่ อย่างนี้ขออีกสักแต้มหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค ส่งผิดขออีกสักแต้มนึงนะครับขออีกแต้มหนึ่งแล้วก็จบแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องประมาณ20แต้มนะครับถึงจะชนะนะครับ ให้มันไว โคบี้ไปแย่งเลย ผมชอบฟาวนะครับ <laughs>
Get him. Yo, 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 I got him. Cut. Good pass. Move the ball. On the open man. Come on.
อะไร ลูกอก ลูก เอ้ย ไม่ใช่ ฟาว ฟาวครับ ฟาว
Dribble out, dribble out, dribble out.
โดนดังแน่มึง โอ้ แต้มนี้แล้วครับ แต้มนี้แล้วครับ โอ้โห ชิคาโกบูเก่านะครับ คลาสสิกมากนะครับ โคบี้ โอ้โห โคบี้ ไบรอันต์ โอเคครับผม แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันเลย 10 นาทีไปแล้วนะครับ ถ้าอยากดูต่อก็เดี๋ยวคงทำอีกนะครับ แต่ว่า คนดูน้อยมั้ง <laughs> มันอยู่ ผมสนุกอยู่คนเดียวนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีกับหมูทดลองครับ มานะครับ บ๊ายบาย